สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Legends กันนะครับ เราจะมาสุ่มซุปเปอร์ไซย่าโกจิต้า 4 กันต่อด้วยเพชร 8,000 โคโนคริสตัลนะครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะได้ไหมไปชมกันเลยครับ วันนี้โชคจะเข้าข้างผมหรือเปล่า แต่คิดว่าวันนี้ผมคงจะต้องได้นะครับ 8,000 โคโนคริสตัลซึ่งเป็น ID เก่าของผมนะ multi แรกมาก็ยาน3ลำเลยนะครับ ท้องฟ้าสีเขียวแบบนี้ยาก ภูก็ไม่รู้อีก เศร้าครับ multi นี้น่าจะเกลือ แอนิเมชันแบบนี้ไม่น่าหวังนะครับ
Nope.
จำในว่าโอ้โหเกลือครับ multi แรก ความหวังของเราก็อยู่ที่ multi นี้นะครับ
Oh no!
โอ้โห แล้วเราก็ต้องมาผิดหวังกับ multi นี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับยาน5ดวงแล้วก็ท้องฟ้าสีแดง จบครับภูก็ไม่รู้ แถมฟรีเซอร์ตุยง่ายอีก ความหวังดับ
Nope.
ไม่มีหวังเลยครับโบแจ็ค ตอนนี้เริ่มมีความคิดนะครับว่าจะต้องกลับไป DID อีกรอบแล้วล่ะครับ 8,000 เพชรไม่น่าจะอยู่ ยานมาแบบนี้ โอ้โห จบกัน ผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับแอนิเมชันเกงกิซะด้วยดี น่าจะได้ยากนะครับเนี่ย ลึกมากเลยตอนนี้ครับ โอ้ย บาดัก ใกล้ได้เวลาที่จะลบเกมแล้วก็ไป DID ใหม่แล้วนะครับ เห็นน้องๆคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆว่าผมหมดไป 30,000 บ้างละ 40,000 บ้างละกว่าจะออก เฮ้ย อนิเมะแบบนี้ มีหรือว่าจะมา มีลุ้นครับ มีลุ้น แต่ภูไม่รู้เฮ้ยบู
Nope.
โอ้ยจบกันมาแล้วครับโกจิต้า4ไม่ใช่เราไม่อยากได้ LF เสียได้มัลติเมื่อกี้มากนะครับมีโอกาสได้สูงมาก มัลตินี้แทบจะไม่มีหวังเลยนะครับ แน่นอนครับชัดเกลือ ข้ามเลยแล้วกันไป กลับมาที่ความหวังของเราอีกครั้งเรทคูณ2ครับ
何？
โอ้โหอันนี้คือเรทคูณ2ใช่ไหม ถามจริงอันนี้คือเรทคูณ2ใช่ไหมครับ เห็นแล้วอยากกดข้ามเลยนะครับเนี่ยหูก็ไม่รู้เฮ้ยแต่บู เฮ้ยมันก็น่าจะมีลุ้นนะ หรือว่าเขาจะหลอกเราตอนแรกลองมาดูกันดีกว่าปะ
Nope.
โอ้ยจบกัน เจอเรทคูณ2แบบนี้ไป2รอบที่เหลือคงไม่ต้องมีหวังนะครับมีแววสูงมากนะครับว่าจะต้องรีไอดีใหม่อีกแล้ว มาตอกย้ำกันอีกแล้วนะครับว่าชาร์จจะต้องรีแน่ๆ ข้ามเลยแล้วกันแพ้อีกเนี่ย ตู้ UL ก็เป็นแบบนี้นะครับมาทีไรก็ต้องรีกันหลายรอบหน่อยนะครับ ชัดเลย เกลือ โอ้โหเบจิต้าบู จบกัน โอกาส DID สูงมากครับ เหลือ2 multi สุดท้ายแล้วครับ โอ้โห เหลือ multi สุดท้ายแล้วครับนี่ multi นี้ไม่นับ multi นี้เกลือแน่ๆเอ้ยแต่โบลี่มา หวังให้กระจกแตกอย่างเดียวครับ จบการ LF แน่นอนกระจกไม่แตกแบบนี้ข้ามไป LF เลยดีกว่าครับไป ขอเอา LF 2 ตัวนี้ไปแลก UL 1 ตัวได้ไหมครับ ความหวังสุดท้ายจริงๆครับ multi สุดท้ายไปดูกันว่าผมจะได้ไหม โอ้ยจบท้องฟ้าสีเขียวยานมาแบบนี้ เรียบร้อย รีไอดีชัวร์ ข้ามเลยแล้วกันได้ไหมครับหมดแรงต่อแต่เหลือเกินแพ้อีก
Nope.
ชัดชัดเบจิต้าผมเหลือง จบ ข้ามเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ 8,000 โคโนคริสตัลของผมเกลือนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการที่จะสุ่มหาโกจิต้า 4 ตัวนี้ต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป DID ใหม่แล้วก็จะมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคนไปแล้วครับ